มารบวันนี้
ข้าวอามลูกยอดเทพฤทธิ์จิตพัฒนาเรือไอบายชนกับนินามแปดกองกว่า
เอ่ออย่าก้าวหมาก คุณดูความละเอียด พอแล้วพอแล้วทั้งนั้นที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องก้าวมา
ข้าวอามลูกยอดเทพฤทธิ์ชนกับนินามแปดกองกว่า
เออก้าวบอลนี่นี่น้ำไปเลยขึ้นมาเลย
เดินทางมาถึงกูเอกพิเศษประจำวันประจำเราประจำเดือนของสนามเทศบาลนครตรัง
เดี๋ยวหมากตรงกันให้เดี๋ยวละเอียดสักนิด ขึ้นมาบนนี้เลยขึ้นมาบนนี้เลย
กูเอกพิเศษประจำวันประจำเราประจำเดือนของสนามของสนามเทศบาลนครตรัง
ก้าวห้ามลูกยอดเทพ
นี่คือนี่น้ำครับนี่น้ำเป็ดกองฟ้าครับนี่น้ำเป็ดกองฟ้าของนายมุ่นละมอนายงนะครับ ข้องในมุ่นละมอนายง นี่น้ำเป็ดกองฟ้า ชนกันไล่ทางนะครับชนกันไล่ทางเป็นลานครับคู่นี้กับคู่เอกพิเศษกับคู่เอกพิเศษ ในใบพิวกันว่าช่องลาน
มาเร็วรีบกายวางนิดเด็ดขาดวางนิดเด็ด ตายเบอร์หนึ่งของอำเภอปะเลียน
ไอ้บายกับ ไอ้บายกับจากปาเลียนกับเบอร์หนึ่งจากปาเลียนกับเบอร์หนึ่งจากปาเลียน
ปัดนี้ก็เป็นแน่นอนเลย คนที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องก้าวมามัดตูเลย
ข้าวอามกับลูกยอดเทพดิตจิตพัฒนาเรื่อยบายกับเรื่อยบาย
นี่ปันคนเขาเลยมังไม้ไอ้มุน
นี่
ปันปันเลย
เป็นผิวสีแดงในจอทีวีนะครับผิวสีแดงในจอทีวี
ไอ้แดงปันมาจิต ปันกับปันเลยเตรียมตัว
แดงกับดำก็ในจอทีวีแดงกับดำ
แดงไม่ปันผ้าอ้างไปเลย
นี่คือนินกับ นี่น้ำเป็ดกองกว่ากับนี่น้ำเป็ดกองกว่า ครับไอ้บายกับไอ้บายหรือว่าข้าวอามลูกยอดเทพดิตจิตพัฒนานะครับข้องในจิตถาพยาปาเลียนครับ ครับตัวแดงนี่จากปาเลียน ไอ้หนุ่ย
นี่เดี๋ยวยิงที่
เจ้านายหนุ่ยเนี่ยใจตีลังการ้อยนี่
หัวก็ไม่เอาคนตั้งน้ำไม่เอาอย่าขึ้นมาเสียแดงนะให้ลงที่
สุดยอดเลย
ก็อยู่ตรงนั้นให้ลงเลย คนตั้งน้ำไม่
ครับคนนี้คือเดิมพันนะครับเดิมพันซ่องควายกับกีฬานะครับ สองลาน ซ่องควายซ่องลานนะครับซ่องควายควายละหนึ่งลานกับควายละหนึ่งลานซ่องควายซ่องลานกับ เป็นลานตัวจริงเส้นจริงนะครับนี่คือลานตัวตัวจริงเส้นจริงของท่าน้ำเทศบาลนครตรังครับ นี่น้ำเป็ดกองควายนะครับนี่น้ำเป็ดกองควายกลายจะเท่าไหร่ครับอยู่ในระดับเช็ดลางกับระยะเช็ดลาง คู่เอกพิเศษประจำวันประจำรอบเดิมพันซ่องลานครับเดิมพันซ่องลานเต็มนะครับควายลานหนึ่งลาน เอาเป็นว่าเราเรียกว่าแดงกับดำกับแดงปลาเลี้ยน แดงปลาเลี้ยนดำนายงนะครับแดงปลาเลี้ยนดำนายง นี่ แดงปลาเลี้ยนดำนายงครับ นี่คือกุยพิเศษกับกุยพิเศษประจำวันประจำรอบ ความมันเริ่มมาเยอะเลยครับ แดงเป็นควายได้เปรียบแล้วก็แดงตัวตัวเป็นต่อครับ เขาเรียกไอ้ใบ้นะครับแดงนี่ไอ้ใบ้เรียกข้าวอามลูกยอดเทพดิษจิตพัฒนานะครับ ส่วนตัวดำคือนี่น้ำกองกับนี่น้ำเพชรกองกว่ากับกองกว่ากองวันเนี่ยกับหน่วยกองไหนมุ่นละมอก นายโยงกับระว่างนายโยงกับปลาเลียนกับบัวในจังหวัดตรังด้วยกันนะครับ หนึ่งของนายโยงกับหนึ่งของปลาเลียนมาบอกกันแล้วครับใครจะเป็นหนึ่งของจังหวัดตรังครับ สิ่งที่หนึ่งของซ้ายกัน <laughs> ครับนี่ คนนี้มีคุณวินิตหรือโกโยกับเป็นกรรมการตัดสินเป็นกรณีพิเศษนะครับว่าเอินลานครับว่าเอินลานนี่โกโยจะตัดสินทุกครั้ง นี่ ในสภาพสภาพความเป็นจริงกับในฐานะว่าสภาพความเป็นจริงไอ้แดงนี่เป็นต่อเยอะนะครับไอ้ใบ้กับไอ้ใบ้เป็นต่อ หาช่องเลยครับเป็นต่อลึก นี่ ไอ้ดำจิกไปไอ้ดำจิกไป นี่วัวร่องวัวร่องเป็นต่อปันสี่รอย สู้กับสู้ นี่ นี่ ไอ้ใบ้ก็เรียกไอ้ใบ้ นี่ ความมันที่สัมผัสได้ นี่นี่ เจ็ดนาทีนี่ ไอ้ดำโยกใส่เอาแรงๆเหมือนกัน ไอ้ดำก็โยกใส่เอาแรงๆเหมือนกัน นี่ มีเหลือแล้วควายแดงครับควายแดงมีเหลือแล้วนี่ นี่ ติดแล้วไอ้แดงอิว นี่ นี่ไอ้ดำก็ใจหมากับใจหมา ส้มแท็กซี่คุยกับส้มแท็กซี่คุย นี่นี่ นี่ไอ้ดำยับไปล่างมายับยับย้ายย้ายมา นี่ กองเชียร์ต่างช่องควายนุกนานกันทีเดียวกับกูนี้ ยงยงเลี่ยนเลี่ยน นี่นี่ แดงหรือดำครับแดงหรือดำสีผิวเป็นแบบนี้ นี่นี่ นี่นี่ ถ้าแล้วสิบสามนาทีกับสิบสามนาทีบันทึกเทปกันที่สนามเทศบาลนครตรัง นี่ สะใจ ญาติหนุ่ยเป็นวัวชนเป้นี่ ก้าวเตะปริศวะ นี่ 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 นี่นี่ติดแล้วติดแล้ว มีหิวมีโอดไอ้ดำก็โตขึ้น ไอ้ดำก็โตขึ้นนี่นี่ นายไปซ่องหิวแล้ว สมราคาประโยชน์จัดดีนะครับ กีฬานักร้องในเมืองตรังกี่คนกี่คนหนีไม่แล้ว นี่ นี่ ไอ้ดำนี้ก็หนีมาสองคนแล้ว ไอ้แดงพลักไว้ ไอ้ดำจะตานได้กี่นาที นี่ไอ้ดำไปลัง ไอ้ดำไปลังมา ไปพันร้อยทันที พันร้อยแล้วสิบหนึ่งเลยครับ นี่ ทานไม่ไหวแล้วครับทานไม่ไหวแล้ว สิบแปดนาที นี่ แรกไม่เป็นนั่นนี่ ต้องการจะหลังชาติบริษ ผู้เป็นบิดามันแต่งมันนี้นะแต่งจัดวันนี้แล้ว สิบเก้านาทีครับผ่านแล้วสิบเก้านาที ไปแล้ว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 นี่ตานไว้ ผู้ที่แล้วการชนะไปแล้วนะครับนี่นี่นี่ สุดยอดสุดยอดนี่ ยิกกันสุดฤทธิ์สุดฤทธิ์ กับสู้ไม่ได้กับสู้ไม่ได้ คนละฝีมือนะครับคนละฝีมือกัน
อ่าคนต่อคนเก้างามลูกยอดเทประดิษฐ์จิตพัฒนาไอ้ใบนะครับนายจิต
สุดยอดครับสุดยอดที่สุดของที่สุด
กับนินพยักเล็กก็นายเล็กจังหวัดกระบี่อ่าฝ่ายชนะมาหลับเสื้อได้เลยนะครับ อ่าก็เชิญก็จอจิตนะครับก็เชิญจิตหลับหลับหลับเสื้อ
ครับมีเสื้อรางวัลด้วยครับรับเพิ่นร่องลานแล้วก็มีเสื้อด้วยครับ
อ่าก็เชิญ